สวัสดีค่ะ รายการธรรมะบริหารชีวิตและบริหารจิตให้ใจเป็นสุขนะคะ กับช่วงตอบปัญหาจากทางบ้านค่ะ วันนี้นะคะหากว่ามีใครที่สงสัยมีปัญหาชีวิตและอยากสอบถามธรรมะกับพระอาจารย์ สามารถที่จะโทรหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ วันนี้ค่ะขอเปิดสายที่หนึ่งกับคำถามทางบ้านค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อคิมครับผม
คุณคิมวันนี้มีคำถามอะไรที่จะมาถามกับพระอาจารย์คะ
ครับ กราบนมัสการครับพระอาจารย์ผมมีคำถามมาถามพระอาจารย์ว่าทุกวันนี้ผมประกอบธุรกิจมันมีปัญหาและอุปสรรคในการทำธุรกิจอะเยอะแยะมากมายเลยครับจะขอคำชี้แนะจากพระอาจารย์ว่าพอจะมีธรรมะข้อไหนบ้างไหมครับที่พอ ทำให้ผมนำไปปฏิบัติเพื่อจะให้เกิดปัญหาในการทำธุรกิจเนี่ย ลดน้อยลงหรือจากปัญหาที่มันเยอะแยะมากมายเนี่ยสามารถ ลดลดทอน ลงบ้างเพื่อจะให้ทำธุรกิจโดยที่มันราบรื่นไม่มีปัญหาและอุปสรรคใดๆครับ
ก็มีธรรมะที่อยู่ในคำสอนของพุทธเจ้าเป็นคำสอนในพุทธศาสนานี้หัวข้อก็คืออิทธิบาทอิทธิบาทเนี่ยแปลว่าถึงซึ่งความสำเร็จมีอยู่สี่ข้อด้วยกันอิทธิบาทเนี่ยสี่ข้อข้อแรกก็คือฉันทะข้อที่สองก็คือวิริยะข้อที่สามคือจิตตะข้อที่สี่คือวิมังสาฉันทะนี้แปลว่าความพอใจความยินดีวิริยะแปลว่าความภาคเพียรพยายามจิตตะคือความตั้งใจวิมังสาคือตัวปัญญาสี่ข้อนี้ถ้าจะให้อธิบายให้ละเอียดกว่านิดนึงก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพราะว่ามีถึงสี่ข้อด้วยกันฉันทะเนี่ยคือความยินดีพอใจเนี่ย
ครับ
คือก็เราต้องรักในงานที่ทำอย่าทำงานด้วยความรังเกียจหรือว่าขยะแขยงงานที่ทำงานที่เราทำนั้นต้องเป็นงานที่เราชอบที่จะทำความชอบใจที่จะทำเนี่ยทำให้เราเนี่ยไม่อยากที่จะเลิกอยากที่จะทำต่อไปเรื่อยๆต่อเนื่องกันไปทีนี้การที่จะทำให้มันต่อเนื่องและทำไปอย่างราบรื่นเนี่ยก็ต้องมีวิมังสาคือมีความรู้สะสมความรู้สะสมความชำนาญเก็บประสบการณ์ไว้ให้ละเอียดให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้หลายแง่หลายมุมต้องพยายามหาข้อบกพร่องและข้อที่มันทำให้เกิดความสำเร็จคือหาข้อมูลให้มากเท่าไหร่ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยรู้ถึงความเป็นไปของในงานที่ทำงั้นวิมังสาคือตัวความรู้เนี่ยขาดไม่ได้เลยและยังมีอื่นอีกนะอย่างความเพียรพยายามเนี่ยเมื่อเรามีความรักในงานที่ทำก็เป็นแรงจูงใจให้เราเนี่ยมีความพยายามที่จะทำต่อไปเพราะเรารักงานประกอบกับมีความรู้มีความชำนาญเชี่ยวชาญในงานที่ทำด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมายาวนานเราพยายามเก็บสะสมความรู้ประสบการณ์ไว้ให้มากที่สุดมันศึกษามันหาความรู้อย่าเกียจคร้านในการที่จะหาความรู้เพิ่มเติม ในจุดที่เรายังบกพร่องเราก็ต้องทำให้มันหายบกพร่อง ในจุดที่มันเป็นตัวที่เรารู้ดีบ้างแล้ว เราก็ต้องพยายามเพิ่มเสริมเติมให้มากขึ้น อย่างนี้เรียกว่าเราก็จะประสบความสำเร็จได้ อย่างนั้นแล้วจิตใจเนี่ยคือความที่เราเนี่ยต้องมั่นคงนะ ต้องนิ่งต้องแน่วแน่นะ เขาเรียกว่าจิตตะเนี่ย จิตตะคือมีจิตที่มั่นคงแน่วแน่เลยแหละ ประเภทสามวันดีสี่วันไข้ คือเดี๋ยวขยันเดี๋ยวไม่ขยันนะไม่ใช่อะ เวลามันไม่ขยันขึ้นมาก็ต้องพยายามหาวิธีกุศโลบายในการที่เราจะลุกขึ้นไปทำมัน จะไม่ขยันตลอดไปก็เข้าใจนะ แต่ต้องมีอุบายในการที่จะทำให้เราเนี่ยลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นทำนั่นเองนะ ด้วยความตั้งใจด้วยความมุ่งมั่นอย่างนี้นะ สี่ข้อเหล่านี้เนี่ยนะ ถ้าเรามีองค์ประกอบทั้งสี่ข้อนี้นะ ยิ่งมากเท่าไหร่สมบูรณ์ได้มากเท่าไหร่ เรื่องการทำงานของเราก็จะเป็นไปได้ด้วยดี แม้แต่ว่าในยุคในสมัยที่มันยากยิ่งในปัจจุบันนี้เนี่ย ซึ่งมันจะสร้างความ ยากลำบากในหลายด้านให้เรานะ แต่ถ้าเรามีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาที่ว่านี้แล้วเราก็ธรรมะอื่นที่ประกอบที่มีความใกล้เคียงกันที่ใช้ก็เสริมเข้าไปอีกด้วยเนี่ย ก็จะทำให้การงานของเราเนี่ยมันคงอยู่มันดำรงอยู่ได้ แล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยเมื่อมันเกิดผลเกิดอะไรขึ้นมาแล้ว ความสำเร็จที่เราได้มาเนี่ยเป็นผลที่เกิดขึ้นแล้วเรียกว่ากำไรนั่นนะและกำไรที่เราได้นั่นเองเราก็ต้องดูว่าตรงนั้นนั่นแหละให้มันเป็นแรงจูงใจว่าเราไม่ได้เหมือนเดิมเราพัฒนามาตั้งมากมายแล้วมีอะไรมากมายที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยตรงนี้มันเป็นผลของการที่เราได้ใช้อิทธิบาทอย่างที่ว่ามาบ้างแล้วและเราจะทำให้มันมากขึ้นต่อไปเรื่องการมีทรัพย์มากเนี่ยเราจะใช้ทรัพย์นี้มันเป็นประโยชน์ไม่ใช่ว่าใช้ทรัพย์ให้มันไม่ไร้ค่าไร้ประโยชน์เราจะทำประโยชน์จากทรัพย์ที่มีดังนั้นเรามีทรัพย์มากได้เท่าไหร่เนี่ยถ้าอยู่กับคนที่เข้าใจในการที่จะบริหารทรัพย์สินเหล่านั้นทรัพย์สินเหล่านั้นก็จะเป็นประโยชน์ทั้งแก่ตนและแก่บุคคลอื่นได้ไม่ทางตรงก็ทางอ้อมดังนั้นก็ใช้อิทธิบาทตรงนี้นั่นเองทำให้มันเกิดทรัพย์ขึ้นมาและจะได้ใช้ทรัพย์ได้ให้มันเป็นประโยชน์นั่นเอง
คุณคิมมีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
จากที่ได้ฟังคำตอบจากพระอาจารย์มา ตอนนี้รู้สึกว่าเอ่อมีหลาย ๆ อย่างที่มันกำลังประมวลและทำให้คิดว่าว่าจากวันนั้นถึงวันนี้มันทำให้ชีวิตอ่ะมันมันมันมีการเปลี่ยนแปลงเยอะมากเลย และก็คำถามที่ถามไปและคำพระอาจารย์ตอบกลับมาเนี่ยค่อนข้างที่จะโดนใจ ตอนนี้จะจะนำกลับไปคิดวิเคราะห์ แล้วก็ปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อทำธุรกิจต่อไปครับ ไม่ไม่มีคำถามแล้วครับ เพราะว่าจะนำสี่ข้อที่พระอาจารย์ตอบมาเนี่ยไปปรับใช้ในการทำธุรกิจชีวิตดำเนินชีวิตต่อไปครับ
ขอบคุณคุณคิมมากๆนะคะ
ครับกราบนมัสการพระอาจารย์ครับ ขอบคุณครับ
ธรรมะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่ก็คืออีกหนึ่งสายนะคะ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ วันนี้นะคะหากมีใครสงสัยหรือมีปัญหาชีวิตนะคะ ต้องการสอบถามธรรมะกับพระอาจารย์ สามารถที่จะโทรหรือว่าแอดไลน์นะคะ ด้านล่างนี้เลยค่ะ เข้ามาเพื่อสอบถามธรรมะกับพระอาจารย์ได้ค่ะ วันนี้รายการธรรมะบริหารชีวิต และบริหารจิตให้ใจเป็นสุขขอลาไปก่อน พบเจอกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะพระอาจารย์
เจริญพร